สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น จอ AOC ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ IPS ของลูกค้าใน Shopee ที่ชื่อคุณณัฐภูมินะคะ นี่นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าเทสอันนี้ให้ดูนะคะ สักครู่ นี่นะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีจุดไม่มีดอทนะคะ ไม่มีแตกมุมนะ นี่นะคะ ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะคะ อันนี้เราเทส อืม กับ เทสกับ วี จี เอ นะคะ แต่สามารถใช้กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะคะ มันจะมีช่องอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่นะพี่ไม่ได้บอกว่า
นี่นะคะ